แม่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 4 ทีมสุดท้ายนัดแรกหรือเลกแรกนะครับ ว่าใครจะได้เข้ารอบชิงนะครับ เลกแรกยังไม่ตัดสินครับ ถ้ามีบอลอะไรเดี๋ยวก็แจ้งทางนี้เหมือนเดิมนะครับ เลกแรกวันนี้ทีมต้องแข่งก็คือบาเยิร์นมิวนิกต้องเปิดบ้านการมาเยือนของเรอัลมาดริดแล้วก็เลก2เรอัลมาดริดต้องเปิดบ้านของมาเยือนของการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ รอบเลกแรกบาเยิร์นมิวนิก เล่นในบ้านนะครับ แต่นัด2ไปเล่นในบ้านเรอัลมาดริดแล้วก็ดอร์ทมุนด์ครับ เลกแรกก็เหมือนกันพรุ่งนี้นะครับดอร์ทมุนด์ พุธ 1วันพุธที่1นะครับเดือนที่ใกล้จะ พรุ่งนี้นะครับที่มันจะถึงแล้วนะครับดอร์ทมุนด์ก็ต้องเปิดบ้านกันมาเยือนของเปเช่นะครับเลก2ก็จะเป็นตัดสินด้วยเปเช่เปิดบ้านกันมาเยือนของ รัสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ถ้าเปเช่เข้ารอบก็จะไปเจอกับทีมที่ 80% นะครับเปเช่ตอนนี้ มีเอ็มบัปเป้นะครับแบกคนเดียวนะครับว่าเอ็มบัปเป้จะพาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้หรือไม่ มีเรื่องอะไรสอบถามมาได้ครับอย่าลืมติดตามกดไลค์ครับขอบคุณครับ